วันนี้เกมสยองขวัญล่าผีของคนไทยกำลังจะสร้างความหลังลามกให้กับคุณ N.O.X Nocturnal Occult Expedition เปิดตัวแล้วบน Steam ในรูปแบบ Early Access ด้วยราคาเพียง 390 บาทเท่านั้น แต่ทำไมเกมนี้ถึงกลายเป็นที่พูดถึง N.O.X เป็นเกมสยองขวัญแบบ Co-op ที่น่าตื่นเต้นรองรับผู้เล่นถึง 4 คน หรือเล่นเดี่ยวก็ได้คุณจะได้สูตรเป็นนักสืบเรื่องลี้ลับที่ต้องออกไปสำรวจและค้นหาหลักฐานต่างๆ ในฐานะผู้สืบที่มีอุปกรณ์ไฮเทคเช่น PDA UV Light และเครื่องวัด EMF คุณจะต้องตามล่าผีหรือวิญญาณที่ลึกลับ และระบุประเภทของมันก่อนจะขับไล่ออกไป ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจและน่าหลั่งหลอน แต่ที่น่าสนใจกว่าคือทีมผู้พัฒนาเกมนี้ก็คือคุณสรุตทับลอย ผู้สร้างเกม Home Sweet Home ที่ได้รับความนิยมมากมายคุณจะได้สัมผัสบรรยากาศที่กดดันและน่ากลัวที่สร้างขึ้นจากการสแกน 3D สถานที่จริง ๆทำให้ความรู้สึกของคุณเหมือนกับกำลังอยู่ในฉากกลางของเรื่องผีที่น่าหลั่งหลอน ถ้าคุณเป็นคนชอบเกมสยองขวัญหรือแม้แต่ผู้ที่กำลังต้องการความท้าทายใหม่ๆ ก็ควรลองเล่น N.O.X ซึ่งอยู่ในรูปแบบ Early Access บน Steam ดูคุณอาจจะต้องการเล่นเกมนี้ในคืนที่มืดสลัวเพื่อเพิ่มความสยองขวัญให้มากขึ้น อย่าลืมแชร์ประสบการณ์การเล่นเกมของคุณในการแสดงความคิดเห็นนะ